ทางจังหวัดอุบลราชธานีเพิ่นก็ได้ส่งนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลที่ประสบอุบัติเหตุอยู่ที่สปป.ลาว ซึ่งเพิ่นก็พักรักษาโตอยู่ที่โรงพยาบาลในพื้นที่นะคะ หลังจากให้การรักษาโตดีขึ้นแล้วนะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นก็พร้อมที่จะกลับประเทศและก็ขอบคุณประทับใจในรอยยิ้มและก็น้ำใจอันงดงามของพี่น้องชาวจังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นบอกว่าจะกลับมาเที่ยวหม่องนี้อีกแน่นอนค่ะ โดยที่ท่าอากาศยานนานาชาติอุบลราชธานี อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี พร้อมด้วยนายแพทย์เสวตศรีสิริ ผู้อำนวยการโรงพยาบาลปรินอุบลราชธานี ผู้บริหารเจ้าหน้าที่ท่าอากาศยานอุบลราชธานี และก็โรงพยาบาลปรินอุบลราชธานี ได้ร่วมกันมอบมาลัยและก็ของฝากของที่ระลึกให้กับนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลจำนวน2ราย ที่ได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถบัสชนต้นไม้ที่เมืองละคอนเพ็งแขวงสาละวัน สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว เมื่อวันที่ 26 มกราคม 2568 ที่ผ่านมา และก็มีการประสานขอเดินทางข้ามประเทศ เข้ามาขอความช่วยเหลือจากโรงพยาบาลปรินอุบลราชธานี ซึ่งก็ได้รับความช่วยเหลือและก็ได้รับการรักษาดูแลจนอาการดีขึ้น และก็สามารถที่จะเดินทางโดยสารขึ้นเครื่องได้ ซึ่งนักท่องเที่ยวอีกรายหนึ่งเพิ่นก็กำลังเดินทางมา ซึ่งในมื้อนี้ก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวอิสราเอลเดินทางกลับประเทศรวมทั้งหมด3รายนำกัน กะจะเหลือผู้ที่ประสบอุบัติเหตุจากเหตุการณ์ดังกล่าวยังคงรักษาโตอยู่อีก14รายค่ะ
ค่ะ โดยนักท่องเที่ยวทั้งสองคนนะคะ เพิ่นก็ต่างแสดงความขอบคุณชาวไทย และก็หน่วยงานทุกภาคส่วนที่ดำเนินการให้ความช่วยเหลือ ว่าสิเป็นตั้งแต่ขั้นตอนการประสานนำโตข้ามแดน การจัดรถฉุกเฉินมาถ่ารับ จนกระทั่งนำโตส่งมาช่วยเหลืออย่างรวดเร็วแล้วก็ทันเหตุการณ์ทันท่วงที มีความประทับใจหลายค่ะ ทั้งรอยยิ้มและก็น้ำใจอันงดงาม ความเอาใจใส่ดูแล ซึ่งเจ้าหน้าที่เพิ่นก็ดูแลอย่างดีนะคะ บ่ว่าสิเป็นแพทย์พยาบาล ให้การรักษา พาญาติพี่น้อง เดินทางมาเฝ้าไข้มาเฝ้าเยี่ยม สร้างความผ่อนคลายค่ะ ซึ่งการเที่ยวชมความงดงามของเมืองอุบลราชธานีและก็อาหารอีสาน ต้องขอบคุณเป็นอย่างหลาย คือมาฮอดก็ต้อนรับอย่างดี พาไปกินของแซ่บๆ ไปเบิ่งหม่องท่องเที่ยวนำนะคะ ญาติที่มาเยี่ยมนะคะ แล้วเพิ่นก็บอกว่าสิเชิญชวนเพื่อนๆญาติพี่น้องจัดทริปมาเที่ยวเมืองไทย โดยเฉพาะจังหวัดอุบลราชธานีมาอีกแน่นอนค่ะ
ค่ะ นอกจากนี้แล้วนะคะ ทางผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี เพิ่นก็บอกว่าจากการดำเนินการในความช่วยเหลือผู้ประสบอุบัติเหตุดังกล่าวก็ร่วมคำยืนยันนะคะของนักท่องเที่ยวที่ได้รับความช่วยเหลือในเทื่อนี้ทั้งด้านสาธารณสุข การเดินทางเชื่อมต่อ ทั้งทางบกทางอากาศ นานาชาติ และก็การติดต่อประสานงานระหว่างประเทศ หรือว่าตม.หรือว่าการติดต่อประสานงานหลายๆอย่างก็ถือว่าแสดงให้เห็นถึงความพร้อมศักยภาพ และก็การเป็นศูนย์กลางทางการแพทย์แบบครบวงจร หรือว่า Medical Hub ของจังหวัดอุบลราชธานีนั่นเองค่ะ ซึ่งเฮาก็มีเสียงสัมภาษณ์ของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณ และก็นายแพทย์เสวตศรีสิริผู้อำนวยการโรงพยาบาลปรินอุบลราชธานี ไปฟังเสียงของทั้งสองท่านนี้ค่ะ
ในวันนี้เองนะครับเหลือผู้ป่วยนะอยู่ในบ้านเรา 14 ท่านนะฮะโดยอยู่ที่โรงพยาบาลปรินซ์ 11 ท่านนะฮะแล้วก็อยู่ที่โรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ 2 ท่าน แล้วก็อยู่อุบลรักษ์ 1 ท่านนะครับในวันนี้เองก็จะมีนักท่องเที่ยวซึ่งเป็นผู้ป่วยตอนนี้ก็เรียกว่าค่อนข้างที่จะเดินเหินได้สบายๆแล้วนะครับก็จะเดินทางกลับอิสราเอลนะครับสะท้อนถึงการเตรียมการในเรื่องของการดูแลนักท่องเที่ยวนะครับโดยเฉพาะทีมงานโรงพยาบาลอุบลรักษ์ก็ดีโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ก็ดีรวมทั้งในส่วนของโรงพยาบาลเอกชนแล้วก็ระบบการส่งต่อของสาธารณสุขนะครับแล้วก็เรื่องของการดูแลสุขภาพอนามัย
อันหนึ่งที่เป็นจุดเด่นของอุบลและก็ประเทศไทยนะฮะก็คือเรื่องของ medical hub นะฮะที่เรียกว่าเป็น seamless border นะฮะก็คือเป็นการแพทย์ที่ไม่ได้มีพรมแดน พวกเราเจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนเนี่ยช่วยกันอำนวยความสะดวกโดยที่คนไข้ไม่ต้องไปเสียเวลาในการที่จะต้องใช้เวลาในการข้ามแดน ทุกอย่างมีการสื่อสารกันตั้งแต่ที่เกิดเหตุละมีการแจ้งรายละเอียด การแยกผู้ป่วยชนิดสีเขียวสีเหลืองสีแดงนะฮะแล้วก็มีการบริหารจัดการโดยที่ไม่ต้องมีการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยที่หน้าด่าน ก็ทำให้ผู้ป่วยใช้เวลาในการที่จะเคลื่อนย้ายจากที่เกิดเหตุมาถึงที่โรงพยาบาลเนี่ยค่อนข้างสั้นนะฮะเหมือนกับเป็นประเทศเดียวกันเพราะนั้นผมคิดว่าก็เป็นข้อได้เปรียบอีกอันหนึ่งของจังหวัดอุบล นะฮะที่สามารถที่จะทำการแพทย์ที่ไม่มีพรมแดนนะฮะที่เป็น seamless นะฮะที่ ไม่ได้มีรอยต่ออะไรเกิดขึ้นนะครับ